อันนี้พี่กำลังเฮ็ดหยังครับนี่
กำลัง ไป พรวนดินให้ต้นมะเขือ
มักอื้อพันธุ์ใดครับคือได้มาปลูกใส่จั่งซี้
พันธุ์นี้สั่งมาจากเน็ต ซองหนึ่งมีอยู่10 เม็ด100
110 10ใน100
แม่นครับ
ในละ10 บาทพุ่นตัวนี้
อาทิตย์พุธละครับ
โอ้มักอื้อพันธุ์หยังครับคือ ราคาแพงแท้
พันธุ์หอมใบเตยแปดริ้วครับ
ใบเตยแปดริ้ว
ใบเตยแปดริ้วแล้วที่นี่หอมนี่ก็ยอดพุ่นละครับยอดดอก ส่วน หน่วยมันนี่มันสิเป็นทรงคือบักฮุ่งบ้านเฮานี่
เป็นหน่วยคือหมูฮุงสิบ่เป็นแป้นคืออั่นมักอื้อทั่วไป
ครับ ทางยุโรปเขามักใส่บักอื้อรูปแบบนี้ในการทำประกอบอาหาร
อืม
พอมีรสชาติดีแล้วก็หอม
หอม
แล้วก็ บ่ใหญ่เกินทาเกินไป
อืม
ไอ้คนกำลังเป็นที่นิยมครับผมก็เลยมาลองเมืองลองศึกษาเรียนรู้แล้วปลูกไส้นี่ ผมปลูกไส้กอไผ่ตามที่ตามคลองผู้เฒ่า
อืม
ปู่ย่าตายายเคยพาเฮ็ดมา
อืม
พอกอไผ่นี่มันสิมี หากไผ่ที่มันกำลังย่อยสลายมันสิเป็นปุ๋ยชั้นเลิศครับ
เป็นขุย อืม
ปรับปรุงดินได้อย่างดีเลย
ครับ
ปลูกยังใส่ก็งามครับตอนนี้ผมลงเชิงบักอือทั้งบักแตงเดี๋ยวสิเอาพริก บักเขือมาใส่ให้
อ๋อนั่นก็แตงโมบ่ครับนั่น
เมืองครับ แตงโมครับ
อ๋อ
แตงโมตอร์ปิโด
ตอร์ปิโด
ปลูกไว้
ปลูกแบบผสมผสานตัวนี้